ตั้งชื่อพระเจ้าแผ่นดินเขาจะตั้งเห็นไหมเอกาทศรสเห็นไหม เห็นไหมเอกทัศน์อย่างนี้นี่เห็นไหม
ถ้าพูดถึงบันไดเนาะเราทำขั้น
นี่เราก็เลยอยาก
แต่บางคน มันเป็นยังไง เดิมอะไร ต้องพอ หรือเป็นควรหรือต้องเป็นต้มว่าเราไม่แน่ใจว่าบ้านต้องมีศาสนสถานไปด้วยประกอบกันคู่กัน
ต้นนี้
ครับ
ที่ตาม
ที่ของของกรมศิลป์เขียนเอง
เราทำยังไงจะเป็นแหล่งดึงดูดเนาะเป็นดู เป็นแหล่ง
ผมผมว่าเรื่องน้ำศักดิ์สิทธิ์นี่แหละที่จะดึงคนมาได้
ใช่
เพราะว่า เป็นอุทยานสมุนไพรก็
นี่เป็นประตูออกประตูที่สอง
ได้ทำแผนฟ้องทำลานวัฒนธรรม
จาก YouTube เอาอะไร อันนั้นคือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับผม อโรคยาศาล มาดูว่าจะพัฒนายังไงให้
จังหวัดนะคะมีโครงการบำรุงรักษาฟื้นฟูแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์สมุนไพร ตามโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชไทยซึ่งเป็น สอดคล้องในเรื่องของการ สวนสมุนไพรนะคะเสนอนะคะเนื่องจากว่า จังหวัดไม่ได้ตั้งงบประมาณเอาไว้นะคะ
พัฒนา บริเวณวัดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับคือเบื้องต้นคือผมจัดการจะเกี่ยวเนื่องกับบารายเพราะฉะนั้นตอนนี้มันเหมือนมันโดนมันโดนบล็อกโดย ต้นไม้และสิ่งปลูกสร้าง
การรำบวงสรวงอะไรต่างๆก็จะเวลาภาพการถ่ายภาพจากจากจากลานดังกล่าวก็จะ พื้นที่รอบๆตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของการเดินถ่ายภาพ ต่างๆครับ ซึ่ง
ตรงนี้ต้องต้องกระทบไหมครับ
ต้องทุบครับผมกระทบครับท่านคือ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 แกนแนวแนวทางออกแบบเนี่ยที่สวยงามอยู่แล้วแหละทีนี้ถ้าสิ่งปลูกสร้าง มัน มันไม่เป็นระเบียบมันมันจะ
ใหญ่ แล้วก็จะเชื่อมกับในเรื่องของสุขภาพก็จะมีถ้าเส้นทางที่เรา
พันคนห้าร้อยคนหรือร้อยคนมันก็กระจายไปเยอะครับท่านรองครับ ครับผม
ก็ได้ปรึกษากับท่านท่านเจ้าอาวาสเบื้องต้นอยู่แต่ว่ายังไม่เป็นรูปเป็นร่างนะครับ
นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าไม่เป็น ถาวร วางได้
คนที่จะเป็นเจ้าภาพในการ
ไม่เข้าคิดไม่ได้
คนคนที่จะเป็นคนหนังสือไปหากรมศิลป์นี่หน่วยไหนครับ
ต้องกราบนมัสการพระคุณเจ้าท่านรองผู้ว่าท่านหัวหน้าส่วนครับคือสถานที่ตรงนี้เราแบ่งเป็นสองส่วนนะครับส่วนที่วัดก็วัดดูแล ส่วนที่ขึ้นทะเบียนโบราณสถานกรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรมนะครับดูแลนักศิลปากรที่สิบ นะครับเดิมสิบเอ็ดก็ขึ้นอยู่กับอุบล เดี๋ยวนี้ขึ้นอยู่กับนครครับ ส่วนที่ท่าน <coughs> สอบถามว่าการขออนุญาตต่างๆมันต้องเริ่มจาก เป็นต้นเรื่อง นะครับส่วนสำนักงานวัฒนธรรมถ้าเกี่ยวข้องกับกรมศิลป์ก็ผ่านที่สำนักงานท่านจะต้อง ไปสร้างอยู่ในเขตวัดนะครับที่พวกเราคุยมานี้ก็เห็นด้วย
พระเอกค่ะพระเอก
การที่จะทำงานร่วมกันเป็น สิ่งสำคัญที่เราจะทำงานเพื่อในหลวงนะครับในปี
ดูพื้นที่เพื่อบูรณะแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ค่ะเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดสิบสองพรรษาค่ะแล้วยกระดับเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงศิลปะวัฒนธรรมและสุขภาพค่ะตามปณิธานของ พระเจ้าอยู่หัวในเรื่องของ การแพทย์และสาธารณสุขค่ะ เราจะปรับภูมิทัศน์นะคะโดยที่จะเป็น สวนสมุนไพรค่ะและก็มีจัดทำกิจกรรมให้บริการการแพทย์แผนไทยมีลานวัฒนธรรมรวมทั้งมีสถานที่จำหน่ายผลิตภัณฑ์โอท็อปสมุนไพรสินค้าชุมชนค่ะ